สวัสดีครับ ผมชื่อนายนัฐวุฒิ จรูญสกุลวงค์ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 รหัสนักศึกษา 631116080 ครับ กับผมนะครับมาจากบ้านประชาภักดี ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายครับ กับผมนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารอยู่ 3 ด้านด้วยกันครับ ด้านโดยจะมีการพูด การอ่าน แล้วก็การเขียนครับ โดยการพูดของผมนะครับ ด้วยเนื่องจากกับผมนั้นเป็นคนชนเผ่าม้ง โดยปกติแล้วการพูดของคนชนเผ่าม้งจะไม่ค่อยสอดคล้องกับการพูดภาษาไทยกลางครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งการที่เราพูดเร็วๆนั้น อาจจะทำให้คำบางคำมันฟังไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องในด้านการพูดนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการออกเสียง อย่างเช่นคำบางคำมันออกเสียงยาก หรือว่าคำบางคำที่มันออกเสียงแบบเป็นคำเจาะจงนะครับ ก็จะออกเสียงไม่ได้ครับ ครับ ปัญหาที่สองครับคือการอ่านครับ โดยการอ่านของผมนะครับ มันก็ไม่เชิงเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนะครับ แต่คำศัพท์บางคำมันยากเกินไป อย่างคำยากๆบางคำมันก็อ่านไม่ได้ จนทำให้มีปัญหาการอ่านได้ครับ ครับ ส่วนปัญหาสุดท้ายนะครับคือปัญหาด้านการเขียนครับ โดยการเขียนนะครับ เนื่องจากสมัยนี้การเขียนส่วนใหญ่จะเป็นการพิมพ์แชทไปหาเพื่อน บางครั้งการที่ผมพิมพ์แชทไปหาเพื่อน ผมจะใช้ภาษาเป็นกันเองกับเพื่อน หรือภาษาที่เพื่อนเข้าใจ และภาษาที่ผมนั้นชอบพิมพ์บ่อยๆครับ อย่างเช่นคำว่าแล้วครับคำว่าแล้วถ้าผมพิมพ์ไปหาเพื่อน ผมจะใช้ลอลิงสระอิไม้โทวอแหวนครับ ครับ หรืออย่างเช่นคำศัพท์ง่ายๆ หรือว่าตอนเราแบบเขียนงานกับเพื่อนเนี่ยครับผมก็จะเขียนผิดบ้างถูกบ้าง จนทำให้ผมคิดว่าผมจะมีน่าจะมีปัญหาด้านการเขียนนะครับ ครับ และนี่ก็คือปัญหาทั้ง 3 ด้านของผมครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ